Greenshoe Option ส่งผลต่อราคาหุ้นที่เข้ามาซื้อขายในตลาดยังไงนะคะ ก็ช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็มีหุ้น IPO รายใหญ่รายหนึ่งนะคะ มีการทำเรื่องของ Greenshoe Option และเมื่อเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นเนี่ยไอการทำ Greenshoe Option เนี่ยมันจะส่งผลต่อราคาหุ้นยังไงบ้าง ใครสงสัยในประเด็นนี้มาติดตามกันได้จากคลิปนี้กันค่ะ ฝากช่อง YouTube Channel ดร.ตุ้ยด้วยนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจ ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ การทำ Greenshoe Option นะคะ อธิบายตรงนี้นิดนึงก่อน จะเป็นการขายหุ้น IPO ออกไปจำนวนมากกว่าที่บริษัทผู้ออกเนี่ยต้องการเสนอขายออกไปนะคะ โดยเป็นการยืมหุ้นจากเจ้าของเดิมมาขายก่อน แล้วก็จะหาหุ้นมาคืนให้ที่หลังภายใน 30 วัน หลังจากที่หุ้นนี้เนี่ยเข้าไปซื้อขายในตลาดหุ้นนะคะ เรามาดูตัวอย่างของหุ้นนี้กันนะคะ หุ้นนี้เนี่ยก็เป็นหุ้น TLI นะคะ หรือไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เขาก็มีการเสนอขายหุ้น IPO ออกไปค่ะ ราคาหุ้นเนี่ยต่อหุ้น IPO เนี่ยก็คือ 16 บาทนะคะ เขาก็เสนอขายออกไปแล้ว แต่เขามีการทำ Greenshoe Option อยู่ส่วนหนึ่ง ก็คือ 161 กว่าล้านหุ้นนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนหุ้นที่ยืมมาจากเจ้าของเดิม ก็คือบริษัทนี้นะคะ ก็คือยืมหุ้นมาจาก Hersing Limited ก็ยืมหุ้นที่เกินมาเนี่ยจำนวน 161 กว่าล้านหุ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาไปขายให้ประชาชนโดยทั่วไปก่อน บริษัทที่ยืมมาหรือบริษัทที่ดูแลในการจัดสรร แล้วก็จะต้องนำหุ้นที่ยืมไปมาคืนเนี่ยก็คือบล.เกียรตินาคินภัทรนะคะ ที่เป็นคนเข้ามาจัดการตรงนี้ เขาก็ยืมหุ้นบล.เกียรตินาคินภัทรเนี่ยก็ยืมหุ้นมาจากบริษัทเฮอร์ซิงเนี่ย161 กว่าล้านหุ้นนะคะ อันนี้ก็คือเอาไปขายให้กับประชาชนโดยทั่วไปที่เขาเสนอซื้อเข้ามานะคะ ในตอนทำ IPO หลังจากนั้นเนี่ยเขายืมมา 161 กว่าล้านหุ้นเนี่ยเนื่องจากเป็นการยืมนะคะ แล้วก็ขายออกไปหุ้นละ 16 บาท เขาก็จะได้เงินมาก้อนหนึ่ง ไอ้เงินก้อนตรงนี้ค่ะ ในส่วนของหุ้นที่จัดสรรไว้เกินเนี่ย เขาก็จะแยกไว้ต่างหากนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีสิทธิ์อยู่ 2 ทาง ถ้าหุ้นนั้นเนี่ยเข้ามาซื้อขายในตลาดหุ้นแล้วราคาต่ำกว่า IPO ก็คือต่ำกว่า 16 บาทเมื่อกี้นะคะ บล.เกียรตินาคินภัทรเนี่ยก็จะเข้าไปทยอยซื้อหุ้นเนี่ย จำนวน 161 กว่าล้านหุ้นเนี่ยออกมาจากตลาด เพื่อให้ได้จำนวนหุ้นที่ยืมมา และก็นำไปคืนบริษัทเฮอร์ซิงนั้นตรงนั้นนะคะ เพราะว่ายืมหุ้นเข้ามา หรือ option ที่ 2 นะคะ ถ้าหุ้นนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาซื้อขายในตลาดแล้วราคาสูงกว่า IPO ก็คือสูงกว่า 16 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยบล.เกียรตินาคินภัทรเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปซื้อหุ้นในตลาดได้นะคะ เพราะว่าราคามันสูงกว่า 16 บาท ซึ่งตรงเนี้ยบล.เกียรตินาคินภัทรเนี่ยก็มีสิทธิ์ไปขอซื้อหุ้นเพิ่มเติมจากที่ยืมมาเนี่ยค่ะ ก็ขอซื้อหุ้นไปที่ราคา 16 บาท จากบริษัทที่ให้ Greenshoe option มานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะช่วยพยุงราคาถ้าในกรณีที่ราคามันต่ำกว่า IPO แต่จะไม่ได้เป็นการปั่นราคาหุ้นให้มันสูงขึ้นกว่าราคา IPO นะคะ เพราะว่าถ้าราคาสูงกว่าราคา IPO เนี่ยจะไม่ได้เข้าไปซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหมือนพยุงราคาทางด้านที่มันต่ำกว่าราคา IPO จำนวนหุ้นที่เกินมาที่ยืมมานะคะ ที่ต้องหาไปคืนเนี่ยประมาณ 161 กว่าล้านหุ้นนะคะ แต่ว่าจำนวนหุ้นทั้งหมดของบริษัทนี้เนี่ยมีเป็นหมื่นล้านหุ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้หมายความว่าหลังจากที่ทำ Greenshoe Option แล้วเนี่ยราคาจะต้องเข้ามาในตลาดแล้วต้องซื้อขายในราคาที่สูงกว่า IPO ตลอดนะคะ เพราะว่า 161 กว่าล้านหุ้นเนี่ยมันเป็นแค่ส่วน เล็กๆส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีแรงขายเข้ามามากเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ยมันต่ำกว่าราคา IPO ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็หุ้นนี้นะคะเขาก็จะขึ้นเครื่องหมาย ST ไว้ จนกว่าจะมีการส่งมอบหุ้นที่จัดสรรไปเกินเนี่ยคืนกับเจ้าของหุ้นเดิมไปนะคะ หรือว่าบล.นั้นเนี่ยขอใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นจากผู้ให้สิทธิ์ Greenshoe Option ถ้าในกรณีที่ราคาหุ้นที่เข้ามาซื้อขายแล้วเนี่ยมันสูงกว่าราคา IPO ตลอด ซึ่งเขาสามารถมีสิทธิ์ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมาย ST เนี่ยก็จะอยู่ไม่เกิน 30 วันนะคะ เพราะว่ามันจะครบกำหนดว่าจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Greenshoe Option ที่จะส่งผลต่อราคาหุ้น มันอาจจะช่วยพยุงราคาหุ้นได้บ้างนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้ราคาที่เข้ามาซื้อขายเนี่ยจะต้องสูงกว่าราคา IPO มันขึ้นกับแรงขายแรงซื้อต่างๆนะคะ แล้วก็มูลค่าพื้นฐานของกิจการความคาดหวังของนักลงทุนต่างๆ ตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ